เนี่ย bet หนึ่งร้อยคำเตือนการพนันเป็นสิ่งไม่ดีผู้ชมอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับการแนะนำน้องๆหนูๆเด็กๆทั้งหลายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมพี่เตือนน้องๆแล้วนะบอกแล้วอย่าหาว่าไม่เตือน ไปสวัสดีทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่ช่องตบเว็บแตก อยู่กับผมตบเว็บครับวันนี้ไม่ได้อยู่กับค่าย PG วันนี้อยู่กับค่ายแพ็กมาติกเพย์แล้วกันนะ พี พี นั่นเอง มีคนแนะนำมาครับบอกว่าเกมเทพเจ้าซูสเนี่ยหรือว่า Gates of Olympus เนี่ยแตกยากมากเป็นเกมที่เกลือมากๆผมไม่เชื่ออยู่แล้วไงพอบอกเนี่ยก็ต้องมาลองให้เขาดูหน่อยว่าเกลือจริงหรือเปล่าวันนี้ก็เตรียมงบมาที่
Okay.
หนึ่งหมื่น แล้วกันครับก่อนไปเล่นเกมอย่าลืมกด subscribe กดถูกใจกดติดตามลิงก์ด้านล่างที่ผมจะทิ้งไว้นะ เพื่อเข้าพูดคุยแนะนำเกมแนะนำสูตรให้ผมได้นะครับเพราะไม่ได้ให้ดูพร้อมกันว่าจะเป็นไงมาเพื่อไม่ให้การเสียเวลา มันเกลือใช่ไหม อันไม้แรกซื้อสักเลขสวยกว่า สองพันสี่ร้อยอ่ะผมเอาก่อนเลย ลองดูอันนี้เขาเรียกว่าลองซื้อดู ว่าเป็นยังไง
Okay.
มา โอ้โห มาถึงก็เกลือซะแล้ว เค็มปืด เอาได้อยู่ ก็คือถ้า พูดง่ายๆคือต้องมีแปดอ่าตัวเหมือนคล้ายๆสวิตโบนซ่าคือต้องมีแปดตัวอย่างงี้แล้วก็ต้องให้มันผ่าลงมาเพื่อเอาตัวคูณเงี้ยเหรอโอ้โห แล้วถ้ามันใจร้ายมันไม่ให้เราเลยล่ะ นี่ให้เว้ยเอาวะคูณสี่สีเหลือง แปลว่า yellow สวยถ้วยน้ำเงินสีม่วงเอา อ๋อคูณสะสมข้างๆด้วยผมเพิ่งเห็นปะโถเอ้ยมาดิที่อย่างเงี้ยถ้าอย่างงี้ก็มาดิครับ มาดิครับ อือหือเจ็ดหมุนครับอยู่นี่ดูรอบหมุนตรงนี้เจ็ดหมุน ไปโอ้โหตัวคูณไม่ลงเลยไม่ยกมือยกมือหน่อยดิยกมือหน่อยพวก เฮ้ย ยกปุ๊บ ไม่ได้ใช้ กูจะบ้า อ๋อตัวคูณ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  กูว่าสงสัยจะเกลือจริงทำไมเนี่ย เกลือตามที่เขาบอกแหละมั้งเงี้ย ลองสามพันสิไม่เสียเวลาเลยซื้อแบบต่อเนื่อง มาดิสี่ตัวกิ่งดังแล้วต้องไปต้องจัด มาดิครับตัวคูณมาก่อนเลยเปิดดอกแรกสวยๆอุ้ยสี่ร้อย ตัวคูณ ตัวคูณตัวคูณไอ้เหี้ยตัวคูณมา ตัวคูณ เฮ้ยโอ้โหยกมือหน่อย ขอมือหน่อยครับโอ้โห เพิ่งจะมาดู กูขอมือขนาดนั้น แล้วมาให้คูณสองกูละเชื่อเมื่อกี้สี่ร้อย คิดสภาพตีถ้าคูณ คูณเยอะๆนะ ไม่อยากจะคิดพูดแล้วขนลุก นี่มึงจะเป็นเกมเกลือที่เขาล่ำลือกันจริงวะไม่จริงไม่จริงผมต้องชนะทุกเกม ตกคุณลงมา ยกมือ ยกมือ ยกมือขอมือหน่อยครับขอมือหน่อยครับ ขอมือหน่อยครับ กูคุยกับมึงนี่มึงได้ยินไหมคิดว่าเป็นเทพเจ้าจะหยิ่งจะทำอะไรก็ได้เงี้ย แหมอยากงัด แหมอยากใส่เดี่ยวอะ อยากใส่เดี่ยวเป็นไงล่ะอยากใส่เดี่ยวเป็นไงกดหยุดไปเลยดิไหนลองกดหยุดดิ หยุดดิ คูณสองไม่เข้าเลยโอ้โหเกลือเรียกพ่อ กดไปดิเกลือเรียกพ่อไปดิ โอ้โห ไม่ยกมือด้วย ซื้อสามพันได้แปดร้อย ช็อตเมื่อกี้แม่งช็อตเดียวได้สี่ร้อยลองปั่นเอง จะเข้าครับคุณผู้ชม มาดีออินหมดหน้าตักครับมา มามันเกลือขนาดนั้นเลยวะ เจอกันหน่อย คุณมาหนึ่งหมื่นดูดิผมจะได้คืนไหม เนี่ยพอเป็นอย่างเงี้ยมันไม่ค่อยหวังกำไรแล้วตอนนี้หวังแค่ทุนคืนนะได้ไหมก่อน ดู กดจุดไปดิเออได้ใช้แล้วคูณห้าว่ะ เริ่มได้ดีเอาละวะไปต่อสีม่วงได้ไหมสีม่วง เออมาเลยเก็บตัวคูณขอสักคูณร้อยไปไม่โลภไป ยกมือยกมือเออโอ้ทำไมคูณได้น้อยจังอะครับได้คูณสองเองอะครับทำไมมาน้อยจังอะ บึบ บึบสิเออได้ใช้เอาละเอาละ โอ้ย คือถ้าข้างในนี่รู้สึกว่าจะใช้แค่สองตัวเข้าเพิ่ม free spin นะ เอาละสีเขียวสีฟ้าอะไรก็ได้ลงมา สวยครับ ไปต่อไหมตัวคูณไหม เอาละวะคูณสิบแปดแล้วพันสามมาดิคูณสิบแปดแล้ว เฮ้ยไปต่อ อย่าไปหยุด เอาละตัวคูณยกมือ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  ยกมือหน่อยครับพี่พี่เออก็มาดิครับคูณยี่สิบอะครับ พันแปดมาดิครับพันแปดพันแปดเก้าสิบ ยกมือแต่เฮ้ยเขาเขาก่อนยกมือก่อน คือตอนนี้ลุ้นให้มันยกมืออย่างเดียวก่อนแล้วค่อยลุ้นพวกนั้นทีหลัง โอ้โหยกมือไหมครับพี่ช็อตนี้ยกมือยกมือ เอากระโดดเข้ามาเซ สองพันห้าหนึ่งพันห้าครับ อืมไม่กะไปดี ไม่กะไปทีไอ้น้อง บึ๊บพันห้าร้อยครับผมก็มาดิครับ ไม้นี้ไม่ขาดทุนแล้วครับแต่ยังไม่ได้ทุนคืนเลยครับ ยกมือก็ยกไปแล้วนี่มา อุ้ยไปต่อเลยสี่ไหลต่อได้ไหมเนี่ยงงไปหมดงงเออ ไอ้ในการซ้าย โอ้ย พันเก้าก็มาดิครับ เอาดิตัวคูณยกมือ scatter ได้กำไรแต่ว่าไม่ให้ทุนคืนครับ เอาไงดี all in ไปอีกดิ น้ำขึ้นให้รีบตักเขาบอกว่าอย่างนั้น น้ำขึ้นไม้นี้ไม่ว่าจะได้เสียผมไปแล้วผมเลิกแล้ว ขอได้ทุนคืนแล้วกัน ขอทุนคืนพอเอาไม่กำไร ถึงได้ขอนิดหน่อย ยกมือ ยกมือ ยกมือดิวะ มึงยกมือได้แล้วทุนน้ำเงิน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 เออ ยกมือ ยกมือ ยกมือดิ โอ้โห มายกตอนนี้ ถ้าเมื่อกี้หืมร้อยกว่าเมื่อกี้เนี่ย เอาละวะอันนี้ก็ได้ ยกเพิ่ม ยก อันนี้ยกแล้วยกเพิ่ม ไม่ได้ยินที่กูพูดใช่ไหมเนี่ย ตัวคูณเยอะๆหน่อยพอชนะ พี่ครับ สีแดง ตัวคูณน้อยนิดจังแล้ว กดหยุดไปดิ หยุดไปอีกทีนึง อือหือ แม่งเอ้ย เกมเกลือแท้ๆ กดหยุดไปเลย เสียเวลา โอ้ เละ เละกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ขอบคุณเพิ่มได้ไหมสีม่วง คุณน้อยไปอะครับ เหลือสี่พัน โอ้โหมาได้ข้างนอกอีกนิดนึง นิดนึงจริงๆอะ เหลือเชื่อ เราจบงี้จริงๆเหรอวะ ผู้ชม มันจะจบงี้ได้เหรอวะ เราลองปั่นเองไหม เป็ด เป็ดร้อยไปเลย เดี๋ยวเร่งความเร็วคลิปไปเลย เดี๋ยวมีอะไรน่าสนใจแล้วมาเจอกันเข้าไม่เข้าเดี๋ยวรู้ ผมไม่ยอม ผมจะเอาเข้าให้ได้ มา เอาไปเอาไป เอาไป เนี่ย เบ็ดหนึ่งร้อย เท่ากับไม้นี้ถ้าซื้อหนึ่งหมื่นห้าร้อยนะครับ ถ้าซื้อหนึ่งหมื่นห้าร้อยมาดูกัน แหมม ต้องให้พี่โกรธต้องพี่โมโห มาดิตัวคูณมาดิ ตัวคูณนะเฮ้ย นาฬิกาทรายตัวคูณอะไรก็โอ้โหตัวคูณต้องมาแล้วสี่ร้อยหกสิบเจ็ดแล้วเออคูณสองก็เอา ไม่ได้ใช้หน่อย ไม้นี้ถ้าซื้อเท่ากับหนึ่งหมื่นนะครับผมบอกเลย คุณนึกว่าฟรีในฟรีแล้วเมื่อกี้ใจเสียเลย เฮ้ยให้มันได้ตังค์หน่อยโอ้โห ถ้าซื้อเท่ากับหนึ่งหมื่นเลยนะเว้ย เฮ้ย ทำจริง เกินไปเปล่า โอ้เละ เละตัวคูณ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  สีม่วงตัวคูณอะไรก็ได้มาหน่อยโว้ยโอ้โห เละ นี่กูดีใจทำไมเนี่ย นี่ถ้าซื้อเท่ากับไม้ละหมื่นเลยนะเห็นปะหมื่นห้าร้อยอ่ะ พอดีกว่าผมว่า ก็ตามนั้นครับ คือเรือ ไว้รอบหน้าจะมาแก้คืนใหม่แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับ สวัสดี ครับ บ๊ายบาย